สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ Panzer Tank WW2 Th Studio วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับ ระบบขับเคลื่อนรถถังนะครับ ครับก็ขอย้อนไปรุ่นพี่ของมันแล้วกันรถถังก็อย่างเช่นตระกูล Panzer ตระกูลเชอร์แมนนะครับก็รถถังนะครับก็ตระกูลสองตระกูลที่จะเอาเครื่องไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนส่งเพลาขับนะครับเพลาขับไว้ด้านหน้าแล้วก็จะมีชุดที่ส่งกำลังอีกทีหนึ่ง ครับแต่ในปัจจุบันนะครับเครื่องยนต์ของรถถังที่มีชุดขับเคลื่อนและเครื่องยนต์ออกมาแบบโดยเฉพาะนะครับอย่างในกรณีที่ของสกอร์เปียนนะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์วางหน้าขับหน้านะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของสกอร์เปียนที่ได้นำไปใช้กับยานเกราะอื่นๆเช่น APC แบบสปาร์ตันนะครับจึงต้องนำระบบเครื่องยนต์และชุดขับเคลื่อนมาไว้ด้านหน้าเพื่อให้มีที่ว่างด้านหลังนะครับเช่นเอาไว้เก็บปืนเนี่ยเก็บรางกระสุนเลยเนี่ย ซึ่งยานเกราะหลายๆแบบก็ใช้เครื่องยนต์วางหน้าเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็เหตุผลที่ต้องไว้ข้างหน้าก็คือเอาไว้มีพื้นที่เยอะเอาไว้บรรทุกต่างๆหรือเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้กับร่วมกับเช่น Merkava IV นะครับไม่รู้ว่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่าเพราะว่า ถูกแล้วแหละ Merkava IV นะครับ ที่ใช้แพลตฟอร์มบางส่วนของ Nummer นะครับที่เป็นของ APC และแพลตฟอร์มใหม่อย่างของ T99 Artama นะครับ ที่จะเป็นแพลตฟอร์มร่วมกับยานเกราะหลายๆแบบและจะมีการคาดว่าเครื่องยนต์จะมีการไว้ด้านหน้าเสมอ โอเคและอาจจะมีเหตุผลหนึ่งที่รถถังสมัยก่อน ที่มีเครื่องยนต์วางด้านหลังแต่ใช้ระบบการขับเคลื่อนด้านหน้า ก็เพราะมีการเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนเกียร์นั่นเองและการขับเคลื่อนนั้นทำให้ ได้ง่ายกว่า และขับระบบ ไว้ด้านหลังและต่อก้านมาซึ่งมันเป็นเพลานั่นเองนะครับที่เพลาที่ก้านที่เชื่อมจากด้านหลังมาสู่ด้านหน้านะครับแต่ภายหลังก็ได้แก้ปัญหานี้ด้วยกัน ในตอนท้ายสงครามนะครับแต่รถถังก็ออกมาก่อนหน้านั้นคงยังใช้ระบบเคลื่อนที่ด้านหน้าและไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ส่วนเหตุผลของรถถังส่วนใหญ่ที่มีเครื่องยนต์ไว้ด้านหลังนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะต้องการสร้างเกราะที่หนามากขึ้นนะครับเกราะหน้าที่หนามากขึ้นหากนำเครื่องยนต์ไปไว้ด้านหน้าอีกก็จะเสียศูนย์ถ่วงนั่นเองหรืออาจจะเป็นเหตุผลต้องนำป้อมปืนไปใช้ข้างหน้าให้มากที่สุดเพื่อต้องการมุมกดป้อมปืนที่มากกว่านั่นเอง โอเคครับก็ซึ่งโซเวียตนะครับก็กลับทำป้อมปืนให้เตี้ยลงนะครับ จนเหตุผลว่านี่คือใช้ไม่ได้เลย อย่างในกรณีนะครับรถถังนาโต้และอิสราเอลในบรรดารถถังฝั่งนี้นะครับ เมื่อเขาว่ามีมุมกดที่ปืนน้อยที่สุดนะครับ ป้อมปืนถอยไปด้านหลังเนื่องจากมีเครื่องยนต์วางอยู่ด้านหน้านั่นเอง ก็คือว่าในสภาพออกนะ ถ้าใครเล่นเกม World of Tanks จะรู้เลยว่ามันมีรถถังอยู่คันหนึ่งที่มาใหม่ ที่แบบเครื่องยนต์มันจะวางไว้ด้านหลังอะได้อะ T1 T1 ของสหรัฐอเมริกา T1 อะ T1 อะ T1 แทงอะ T1 ที่เป็นรถถังเบานะ ที่แบบมันมีป้อมปืนอยู่ด้านหลัง ป้อมปืนอยู่ด้านหลัง อะไรมาเนี่ย <laughs> โอเคแป๊บนึงโอเค ป้อมปืนอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็เสร็จแล้ว เครื่องยนต์มันจะอยู่ด้านหน้าสุด นั่นแหละมันก็จะให้แบบมุมกดมันน้อย โอเค แล้วก็เสร็จแล้ว ส่วนในกรณีถกเถียงเรื่องเครื่องยนต์วางด้านหน้าป้องกันมากกว่าด้านหลังหรือไม่ก็ยังถกเถียงอยู่ว่า จะเกิดไฟไหม้หรือเปล่าอะไรเนี่ยเช่นเครื่องยนต์ไม่ได้เพิ่มการป้องกันเท่ากับเกราะจริงๆ ซึ่งรถถังบางคันอาจจะเน้นเกราะมากกว่าเครื่องยนต์ คือในกรณีกระสุนพลังงานจลน์ส่วนมากกระสุนพลังงานเคมีนั้น ถังน้ำมันจะมีของเหลว รวมถึงคือว่าถังน้ำมันของรถถังจะมีน้ำมันและของเหลวรวมถึงช่องว่างของกระบอกสูบนะครับ และตัวเครื่องยนต์มี ผลช่วยในการป้องกันและ มีนัยสำคัญนะครับของลำกล้องเจ็ตทองแดงนะครับ และกระจายทั่วของเหลวในอากาศนะครับ ซึ่งมันจะป้องกันการไฟไหม้ยังไงอย่างเนี้ยโอเคก็จบไปแล้วครับกับการ ระบบของเครื่องยนต์นะครับ การขับเคลื่อนรถถังนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ